คำเตือน มีคำหยาบคายในคลิปน้องๆหนูๆที่เพิ่งเกิดมาบนโลกใบนี้ ควรใช้จักรยานในการปั่นเอ้ยใช้วิจารณญาณในการรับชม และควรให้พ่อแม่มานั่งดูด้วยเพื่อคำแนะนำนะจ๊ะ
บอกรัก channel Junoiz หน่อยดิ
นะครับพี่เดอะสกอร์
รักนะครับ Junoiz รักนะครับทำ
เออ โอเคครับผมก็อยู่กับผมอีกครั้งนะครับ Junoiz นะครับ วันนี้ผมอ่ะจะมาสอนใส่ไอเทมทับกันนะครับผมแบบพวกไอเทมที่อยู่บนหน้าหรือทรงผมเนี้ยใส่สอนใส่ทับกันนะแบบอยากหล่ออยากหล่ออะไรเงี้ยมาเริ่มเลยแล้วกันไม่พูดมากตอนแรกนะครับเราต้องเข้าไปที่หน้าอวตารก่อนนะอวตารนี่สมมติแบบอยากใส่ผม2อันแบบแม่งเท่อย่างเงี้ยเดี๋ยวลอง ใส่อันไหนเดี๋ยว แบบสมมติแบบ อยากแสกกลางอ่ะแล้วอยากมีผมสีดำด้วยอะไรเงี้ยถ้าเกิดเรากดใส่ธรรมดามันใส่ไม่ได้หรอกใช่ไหมล่ะครับคนดูเนาะก็วิธีการใส่นะเราต้องกดคลิกขวานะครับแล้วก็กด Open Link New Tab เปิบนี่ แล้วเราก็กดเข้ามาที่หน้านี้เลยนะมันจะมีเลขโค้ดตรงเนี้ยเรา copy แค่โค้ดตรงนี้นะครับ Ctrl C ไปเลยปึ๊บ แล้วกลับมาหน้าเดิมนะมาเลื่อนลงมาเลย มันจะมีคำว่า Advanced อยู่กดเข้าไปครับนี่เราเอาไอ้เลขอันเนี้ยเลขของอันนี้ที่เรา copy มาเอามาวางตรงนี้นะครับ แล้วกด save ลองดู ปึ๊บเป็นไงเป็นไงล่ะหรือเปล่าเนี่ยล่ะหรือเปล่า นี่เป็นไงเอาโคตรเท่อะแม่งแฟชั่นสไตล์ยุคใหม่นี่หว่าแบบผมดำสลับขาวเนี้ย ต่อไปเป็นไอเทมบนหน้านะเดี๋ยวหากัน ไปใส่แบบสมมติแบบอยากใส่ไอเทมบนหน้าซ้อนกันก็แบบ ใส่อะไรอ่ะ ใส่อะไรดีอ่ะใส่หน้ากากอันนี้ก็ได้มะกับไอพี่ปิดตาเงี้ยมันใส่ซ้อนกันได้ไหมลองดิ เนี่ยมันใส่ซ้อนกันไม่ได้นะครับคนดูเราเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนนะแบบใส่อันแรกก่อนเราใส่หน้ากากก่อนแล้วกัน แล้วเรากดคลิกขวาที่ลูกตานี่เปิดลิงก์ new tab คัดลอกเหมือนเดิมเลยนะครับเลขตัวเนี้ย จืบ เลื่อนลงมานี่มันจะมีคำ advanced กดเข้าไปวางเลย ปึ๊บ ดูดิเป็นไง นี่มันจะขึ้นใส่2อันแล้วเห็นปะนี่โคตรเท่แล้วผมกูหายไปไหนวะนี่เป็นไงใส่ซ้อนกันตั้งหลายอย่างอ่ะโคตรเท่อ่ะสเปคสาวเลยแล้วก็กดติดตามช anel ผมด้วยละกันไปละมาสอนแค่นี้แหละ